อันนี้ลองตัด
สรุปแล้วมันนี่ได้2 เดือน
สวัสดีครับผม
มันตรงนี้เหรอคะ
ข้างมันสำปะหลัง
ฉีดหรือยังคะ
ฉีดแล้ว2 ครั้งฉีดครั้งที่2ที่14 มิถุนาครั้งแรกวันที่9 พฤษภา ปลูกวันที่8 เมษา
มันจะมีที่อยู่ฟากนู้นที่ออก
ฟากโน้นตอนที่มานั่น
ครับผม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องซ่อม เพราะว่า ตอนที่ปลูกฝนทิ้งช่วง
อ๋อครับผม
ค่ะ
ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาเมื่อกี้มัน
ขึ้นไม่ค่อยดีใช่ค่ะตรงต่อต้นมะขามที่เป็นร่องๆอ่ะตอนวันที่มาปลูกพอดีใช่ไหมล่ะ
ครับ
เนี่ยตรงนี้คือปลูก8 เมษา
อันนี้คือสวนสับปะรด
พ่นวีแพนต้าวันที่9 พฤษภาครั้งที่2 14 มิถุนา
ครับ เดี๋ยวลองดูให้พี่เพิ่น
ดูเขาสวยอยู่นะครับเขาเป็นเงา
ผม ครับส่วนใหญ่ เขาจะแข็งแรงแล้วก็ใบเขียวเงาต้นสมบูรณ์
ใบเขียวเงาเป็นเงา
เดี๋ยวเราดูสับปะรดนะครับ อันนี้กำลังพอดีมานะครับมา เรียกว่าเรามาดูสวนได้สับปะรดของพี่วิลาวันนะที่เลยที่เราเคยมา คุยเรื่องวีแพนต้านะใช้ตั้งแต่ น่าจะประมาณได้เดือนนะครับเดือนนิดๆนะคะที่เรามากันตอนนั้นนะพี่วิลาวันนะ นี่ครับ นี่ครับ สั่งซื้อกันใหญ่ครับผมตอนนี้นะครับ ขายดีมากนะครับ
เอาเอเวอเรสต์มายังไม่รู้ว่ามีที่ใส่หรือเปล่านะ
<laughs>
เพราะว่าขนกลับ <laughs> เต็ม
นี่สุดยอดเลยนะครับผม
ที่เขามีออเดอร์มานะคะโทรศัพท์มาอีก50 กิโล
โอ้โหสุดยอดนะ สุดยอดมากเลยนะครับตอนนี้ที่จังหวัดเลยนะครับ สุดยอดสุดยอด
มีที่โรงเรียนสั่งพรุ่งนี้เช้า40 โลเมื่อกี้ขนส่งโทรมา50 โล
โอ้โห
ไม่ได้วางตลาด
ไม่ค่ะไม่ได้วางตลาด
ไม่ได้วางตลาด
เขาบอกว่าที่นี่สับปะรดรสชาติ
อร่อย
อร่อย ไม่เหมือนที่อื่น เนาะมีกี่พันครับพี่วิลาวันที่นี่มีกี่พันครับผม
นี่ตอนนี้ทดลองปลูกใหม่คือพันธุ์ฉีกตากำลังเริ่มแต่ว่ายังมีไม่มาก
ครับผม
ตาสีทองมีอยู่ประมาณ300 ต้น มาเที่ยวหน้าคงได้ชิมค่ะ
แน่
ที่เราคือพันธุ์ฉีกตา
พันธุ์ฉีกตา
พันธุ์เพชรบุรี
ครับ
พันธุ์เพชรบุรี1ซื้อหน่อเพิ่นมาสั่งมาไอ้เคอรี่
โอ้สุดยอดสุดยอดเลยเนาะ
สั่งเคอรี่มาทดลองปลูกก็ได้ผลอยู่เนาะ แต่ทีนี้เรายังไม่ทราบ เทคนิคของเขาคือลูกของเราได้เท่านี้ ต่อไปเราจะบำรุงติดต่อไปให้โตกว่านี้
ครับผม
เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มปลูกแล้วก็ติดแรงด้วย
แต่ว่าเมื่อก่อนก็คือพี่วิลาวันปลูกเป็นพันธุ์อะไรนะสายน้ำผึ้งสายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้ง คือเริ่มแรกก็หน่อพันธุ์นี้ซื้อมาจากไร่ม่วง
ครับ
ซื้อมาจากไร่ม่วงมาปลูก ทีนี้ก็เป็นสับปะรดหนองยะไซแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเป็นของเราแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่สับปะรดไร่ม่วง แต่ที่ไร่ม่วงเข้ามาซื้อเขาว่าอร่อยกว่าไร่ม่วง
เนาะ เมื่อกี้ลองชิมแล้วมันรสชาติมันหวานได้ใจมากหวานแล้วก็อร่อยด้วยครับ นี่คือประสิทธิภาพเนาะแล้วก็สุดยอดมากเนี่ยครับ โอเค
หวานแบบไม่จืด
หวานแบบไม่จืด
เดี๋ยวเราไปดู
แล้วก็ไม่แสบลิ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ทานไปตั้งเกือบลูกอะค่ะยัง
ไม่กัด
โอ้โห
แสบลิ้นเลยไม่กัดลิ้น
ไม่กัดลิ้นค่ะไม่กัดลิ้น
ได้
ไม่กัด
ไม่กัดลิ้น ยังไม่ได้ล้างด้วย
โอเค
คือแบบ ปอกแล้วก็เฉาะทานเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเลยไปดูมันกันนะ ได้ไหมทีเดียว
ได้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 
แล้วเราค่อยย้อนมาเนาะ
แป๊บนึงอันนี้ไม่ต้องกิน
เนี่ย
ต้องมี
นะเดี๋ยวทำผิด
เด็กเข็นรถด้วยนะ
เอาไว้นี่ก่อนไง
ได้ค่ะ
เอาไว้นี่ก่อน
เอาไว้
อ๋อ
นี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาอีกทีนึง
ใช่ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเข็นไปแล้วเข็นมา
สุดยอดเลยนะครับ อันนี้มันเราฉีด2
ออกกำลัง
ครั้งถูกไหมครับ
ตอนนี้มันยังฉีดเดือนละครั้งอยู่ใช่ไหมคะ
9 10
ตอนนี้เราก็จะเดินไปดู
ฉีดเดือนละสอง
มันสำปะหลังนะคะ
เราฉีดพฤษภาครั้งแรกครั้งสอง14 มิถุนา
โอ้
มันแรงนะเนี่ยมันติดแรง
เนี่ย
ถือว่า เป็นยังไงบ้างอันนี้ก่อนเนาะรู้สึกว่า
ค่ะ
ปกติแล้งแล้วมันก็ไม่อย่างนี้ใช่ไหมทีนี้ขนาดแล้งแล้วมันยังสวย
จ้ะ ใบมันเป็นเงานะตั้งแต่ฉีดครั้งที่สองตรงโน้นนะ
อันนี้กี่เดือนเนาะ
2 เดือนเศษแล้ว
2 เดือน
9 10 11 2 3 4 2 เดือน6 วัน
2 เดือน6 วัน
2 เดือน6 วัน
นี่2 เดือน
เขียวเห็นไหม
ความแตกต่างนะครับ เดี๋ยว ลองนิดนึงเนาะอันนี้แตกต่างยังไงบ้างครับที่พี่วิลาวันดูแล้วว่ามันแตกต่างพอเราใช้ V-Planta แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
แตกต่างคือ ใบมันจะเขียวเงา เป็นเงา
ครับดูนี่เนาะ
เลื่อมๆเงาเงาเนี่ยเห็นไหมคะมันไม่เขียวออกเหลืองๆอ่ะมันเขียวเข้ม
ใช่ ครับ ลำต้นด้วยนะ
ค่ะ ไปตรงโน้นดินตรงโน้นสวยไหมตรงโน้นมันจะแตก
สุดยอดเลย
มันจะแตกดินแตกแล้วแหงออกเตรียมออกหัวแล้วไง
ว้าว
ตรงโน้นน่ะ น่ะตรงเนี้ยดิน
2 เดือนนี่นะ
มีด ยาวได้แล้วยาวเทียบถึงไว้ก่อน นี่ไงลูกเล็กๆที่จองอ่ะมันยังไม่สุก
ที่จองไว้บาทหนึ่งนะ
นี่ไหมนี่ตรงนี้ไม่สวยเนี่ย
สวยสวยสวย
ตรงนี้ ตรงไหนนะ ที่ดินแตกใช่ไหมคะ
ใบมันจะเงาครับ ก็เหมือนหลายๆที่นะครับที่ได้ใช้ V-Planta ของเรานะครับส่วนใหญ่คือลำต้นก่อนนะครับสังเกตลำต้น ลำต้นก็จะเขียวแล้วก็อวบแล้วก็แข็งแรง นะครับแล้วก็ใบเขาจะมันวาวเขียวอย่างนี้ครับ นี่ก็จะเหมือนกัน ครับอันนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ
หมายความว่ามันจะลงหัว
สังเกตนะครับ เหมือนกันเลยนะครับกับแปลงที่เราไปดูของที่โบรานะครับแล้วก็ของพี่ พิษนะครับที่อยู่ขอนแก่นนะครับหลายๆที่ครับที่ใช้ถ้าเป็นมันสำปะหลังเราถือว่าได้ผลนะครับ
ขึ้นมานะแต่อันนี้มันแค่2 เดือนมันเตรียมมันออกหัวแล้วเนี่ย
เห็นบอกว่าเตรียมออกหัวแล้ว
มันแตกเติบแล้ว
ปกติมันต้องกี่เดือน9 8
มันต้อง7-8 เดือนเนาะ
7-8 เดือน
หรือไม่ก็อย่างช้าก็ ที่จะเริ่มลงหัวคือ3 เดือน4 เดือนขึ้นไปใช่ไหมเพราะว่าเราจะมา
ครับ
หว่านปุ๋ยลงหัวมันช่วง
ระเบิดหัวเนาะ
ระเบิดหัวคือ 0060ใช่ไหม
ครับ ครับ
ปุ๋ยทางเม็ดนะแต่อันนี้เราใช้ V-Planta พ่นอย่างเดียวเนี่ยมันเตรียมออกมันเริ่ม
ครับ
โอ้โห
แตกเขิบแล้ว
มันแสดงมาเริ่มออก
เริ่มลงหัว
2 เดือนลงหัว
เริ่มลงหัว
ค่ะเนี่ยมันเริ่มลงหัวเนี่ย
มันไม่ต้นเดียวนะดูต้นข้างหลัง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ต้นข้างๆด้วยนะต้นที่แตก
เนี่ยต้นนี้ใช่ตรงนี้ก็แตกเนี่ย
อันนี้ ก็แตกแล้วเนี่ยเริ่มแตกออก
โอ้โห
ต้น V-Planta แล้วต้นใหญ่มาก
นี่ก็แตกนะ
ต้นใหญ่มากเนาะ
2 เดือน6 วัน
2 เดือน
ต้นสวยอ่ะ
6 วันครับ
ค่ะ
2 เดือน 6 วัน
มันเริ่มลงหัว
มันงามมากเลยอ่ะ
โอเค
เนี่ย
ครับ
ใบเขาจะ เขียวดูแวบเลยนะ มันเป็นเงา
ได้ใช่ใช่
รู้สึกว่ามันจะเป็นเงา
ครับ
ใช้ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช้ตัวนี้ค่ะใช้ตัวนี้พ่นครั้ง2 ครั้ง
โอเคเดี๋ยวอาจจะขออัดวิดีโอลงอีกทีนะครับอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตหยุดไลฟ์เดี๋ยวจะอัดเป็นวิดีโอแทนนะครับนิดนึงนะครับ
โอ้โห
ได้ครับ
เนาะ